ครับ ก็ตามมาดู มะม่วงนะครับนี่ครับในหมู่บ้านดงใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หมู่บ้านดงใหญ่ เป็นหมู่ห้านะครับ ตะวันตกวัด ครับเดี๋ยวมาดูมะม่วงนะครับ มะม่วง นี่ก็ดูชม ที่หมู่บ้าน โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ อ่าเชิญนำทางเลยครับ นำทางเลยครับ
เต่าใหญ่เต่าใหญ่
โอ้เต่าใหญ่นะครับโอ้ยบ้านสวยงามมากเลยครับในหมู่บ้านดงใหญ่ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับ
มะม่วง
มะม่วงใหญ่มากเขาเรียกมะม่วงอะไรครับจับให้ดูหน่อย
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงอะไร
งามเมืองย่านะครับแต่ผมเรียกมะม่วงรัฐธรรมนูญ
เออเป็นเป็นพันธุ์งามเมืองย่าเนาะ
เพราะว่าเพราะ ครับ งามเมืองย่าแต่ก่อนที่จะได้มะม่วงนี้มาเนี่ย
ครับ
ไปอบรมรัฐธรรมนูญปี
ครับ
ล่าสุดนี้แหละครับ
อ๋อครับ
ได้เงินมาสามร้อยกันเลยมาซื้อมะม่วงสองต้น
ครับต้นเท่าไหร่นะที่เอามาอุ้ยลูก
อ่าต้นต้นละร้อยห้าสิบ
ต้นละร้อยห้าสิบลูกนี้ใหญ่มากเลย
ครับร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เลยตัวเองเรียกมะม่วงรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่จริงๆเขาบอกมะม่วงงามเมืองย่าครับ
ได้มา
เพิ่ง ออกลูกปีแรกสองต้น
สองต้นนี่ครับ โอ้ยสองต้นสองต้นใหญ่ทั้งคู่เลย
สองต้นใหญ่ทั้งคู่ครับ
ปลูกกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีเดียวครับปีเดียวสองปีสองสองปีปีที่สองปีนี้ออกลูก
นี่ปีเดียวใช่ไหม ปีที่สองนะออกลูกเลยเนาะ
ครับออกลูก
มานี่มาเป็นแบบชำชำมาเป็นกิ่งมาใช่ไหม
ชำชำชำมาเป็นกิ่งเอามาขายเป็นต้นเอ้ยเป็น เป็นรถขายเนี่ยรถ เป็นรถขาย พวกผลไม้ทั่วไปเนี่ยรถขายรถขาย
อ๋อรถขายผลไม้ทั่วไปเนาะ
ต้นไม้
โอ้ดีมากเลย
ครับ
วันนั้นผมซื้อมะนาวตายไปต้น
<laughs> ก็สมก็สนใจนะครับเนี่ย
เออก็ไม่รู้เนาะแล้วแต่ดวงคนเนาะ
ครับ
คนมือเย็น เนี่ยใหญ่มากเลยครับใหญ่มากเลยครับ
ครับ ม่วงงามเมืองย่าครับ
โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จริงๆเลยครับเนี่ยรสชาติเป็นยังไงครับเนี่ย
รสชาติก็อมเปรี้ยวอมหวานครับ
อ๋อจะต้องจิ้มเกลือใช่ไหม
ครับยังตอนนี้ยังไม่แก่ครับ รอสุกสุกแล้วจะรสหวานหอม
สุกแล้วจะหวานเนาะตอนนี้ยังไม่แก่นะ
ครับ
ว่าจะชิมตอนนี้คงไม่ไม่อร่อยเราต้องรอให้สุกก่อนนะครับผม
ยังยังไม่เลยตอนเล็กๆที่ยังไม่แก่ก็มีรสอมเปรี้ยวครับใส่น้ำพริกกินดี แต่บ้านเรา
อ๋อจะต้องจิ้มน้ำพริกเนาะ
ครับน้ำพริกตับปลาป่น ปลาผง
อืม อ๋อ มีลูกใหญ่ๆมันได้ขอซื้อสักลูกนี่
เอาไปเลยครับเนี่ยเดี๋ยว
ขอซื้อสักลูก
เดี๋ยวท่าน
ลูกหนึ่งก็พอแล้วเพราะว่าไว้ให้มันสุก
นูดินจะ ท่านนูดินจะเอาลูกไหนไปก็ลองเด็ดเลยครับ
อ้าวอันไหนก็ได้
ตัดสินใจเลยตัดสินใจ
อันไหนก็ได้ครับ
ลูกไหนก็ได้อนุญาตครับอนุญาต
อนุญาตเลยนะโอ้ยต้องขอบคุณมาก
ครับอนุญาตไปลองชิมดูอนุญาต
ได้อยู่เนาะนี่
ครับครับ
มันอันไหนมันจะกินอร่อยเราก็แนะนำให้หน่อย
อืมก็ ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่ามันเพิ่งปีแรกเจ้าของก็เพิ่งได้กินเฉพาะ
อ๋ออ๋อเจ้าของก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เพาะ ดิบๆนี่น่าจะใกล้ๆน่าใกล้จะใกล้จะ
อ๋อ ครับ นี่ก็แดง
ครับ
สีชมพูเลย
เป็นออกสีนี้ครับ
อ๋อสีชมพูถ้าต้นนี้ดูดูเหมือนจะแก่อยู่นะ
ออกสีเขียวชมพู ครับครับ
ถ้าอย่างนี้แหละครับนี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเจ้าของก็ยังไม่ได้เด็ดกิน
อืม เราก็ยังไม่แน่ใจเนาะ
<laughs> ครับครับ
ต้องประเดิมก่อนแล้วงั้น โอ้โหใหญ่
เอาไปเลยครับอนุญาตครับ
เอาเอาอย่างนั้นขอเอาเอาเด็ดให้หน่อย
อนุญาตยินดี ครับ เด็ดทั้งพวงเลยเดี๋ยวเด็ดทั้งพวงเลย
นี่นี่เด็ดเด็ดเป็นพวงให้หน่อย ครับโอ้โหสุดยอด
เอา เอาฝากน้องชายนะครับฝากน้องชายอ่า
สุดยอดเลย เอาเอา อ่าพี่ชายฝากนะครับฝากไปให้พ่อนะครับเนี่ยพ่อล้วน
ชายตาล้วน
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับสุดยอดมากเลย
ครับบ้านตาจรครับตาจร
ครับ
ดงใหญ่เรียกตาจร
ครับ
ครับในเฟซจะ
พ่อก็รู้เนาะ
ในเฟซจะเป็นจักรพันธ์เนินจันทึก
จักรพันธ์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเป็นเนินจันทึกใช่ไหม
เนินจันทึกเนินจันทึก
เนินจันทึกนะเนาะ
อยู่บ้านดงใหญ่ตาจรครับ
อ๋อเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเป็นเพื่อนเฟซตอนนี้แหละเดี๋ยวจะ
จรปะ จรปะเกะ ในเพื่อนเฟซเป็นจักรพันธ์
อ๋อครับ
ของงูดินจะมีอยู่หน้าเป็นเพื่อนกันอยู่มี
มีไหม มีอยู่ใช่ไหม
ครับ งูดินกับงูสีจะเจอกันบ่อยอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อมีอยู่นะ
จ้าจ้าสวัสดีลูกสวัสดี
<laughs>
โจมรถมอไซค์ขึ้นรถซอยหนูจะบาทได้จ้ะ
มาดิ
ไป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 ช่วยกันก็ได้
มา เอามา
ครับโอเคครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับ
เจ้
ลูกมะม่วงนะ
แต่แต่ก่อนทำสระว่ายน้ำลูกชาย
ครับ อ๋อทำสระว่ายน้ำเนาะ
สระถม สระว่ายน้ำหลังแรกในดงใหญ่
อ่าเดี๋ยวจะได้ไปช่วยเขายกรถยกรถสักหน่อยหนึ่งครับครับครับ
ขอบคุณ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี